สวัสดีครับพวกผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินนะครับรถมือสองนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพามาดู Big M นิสสัน Big-M คันนี้นะ สีแดงคันนี้ครับ ฝาแดงจอโค้ง แท้นะครับคันนี้สวยมากนะ โอเคเดี๋ยวผมขอกลับกล้องนิดนึง เดี๋ยวจะพามาดูภายในนะครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ อันนี้เนาะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับคันนี้เลขไมล์นะครับ อ๋อแต่ดังปกติครับ นี่เนาะเครื่องเสียงพร้อมนะครับ มีรีโมทด้วยครับ เบาะสวยนะครับคันนี้ นี่นะฮะ สำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะครับ นี่นะ สวยๆเลยครับคันนี้ครบๆเลยครับอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ นี่นะ อันนี้เครื่องยนต์นิ่งมากนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ก็ อีกสักนิดนึงนะครับก็คือคันนี้นะครับเป็นนิสสันบิ๊กเอ็มคันนี้ เป็นพวงมาลัยนี่ power นะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ แล้วก็มีเครื่องเสียงด้วยนะ เมื่อกี้นี้ไม่ได้บอกไปนะครับ ตัวนี้เครื่องเสียงเป็นบลูทูธนะ เป็นระบบใหม่แล้วนะครับ ก็คือดังใช้ได้เลย ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรแล้วนะครับ อ่า ดูนะครับ ข้างในภายในสะอาดสะอ้านมาก เบาะนี่กิ๊บกิ๊บเลยครับ ไม่มีขาดสักจุดอ่ะ อ่า สำหรับรถครอบครัวเนี่ยครับ รถที่จะไปใช้งานเนี่ยต้องแบบนี้ฮะ อ่าภาษีสองห้าหกห้านะครับ ปีหน้านะ เดี๋ยวจะมีเล่มทะเบียนด้วยนะครับ อันนี้ โอเคก็ประมาณนี้ครับด้านในเดี๋ยวไปด้านนอกครับวันจดทะเบียนนะครับยี่สิบสามมกราคมสองห้าสามเก้านะ ปีสองห้าสามเก้านะครับคันนี้ นะ รถ โอเคเลยครับคันนี้ นะครับ โอนได้ไม่มีปัญหานะครับ ภาษีสองห้าหกห้านะครับ นี่เนาะสำหรับใครที่อยากจะดูก็นี่ครับ เล่มอยู่เพชรบูรณ์นะครับคันนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะเล่มทะเบียนนะครับ โอเค ใช้งานปกติครบทุกอย่างนะครับคันนี้ รถอยู่ เพชรบูรณ์นะครับ อยู่หล่มสักนะครับ นี่นะ สวยๆเลยครับคันนี้สีเงาๆเลย ระบบไฟครบทุกจุดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับคันนี้ โอนได้นะครับ ภาษีตัวนี้อยู่ที่สองห้าหกห้านะครับ ปีหน้านะครับคันนี้ โอนได้นะ ไม่มีปัญหาเลยครับ สีกิ๊บๆเลยครับคันนี้ สำหรับเพื่อนๆนะครับ อยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูคนนั่งข้างนะครับ อ่านิ่มๆเลยครับคันนี้ ได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ก็คือใหม่หมดนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานจริงๆนะฮะ นี่นะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะเมื่อกี้ผมลองดู แล้วนะครับ นี่เนาะ คุ้มๆเลยครับคันนี้ รถสภาพนี้หายากนะครับ นี่นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ นี่นะ น้ำไม่ดันนะครับน้ำวนปกตินะ นี่ครับ เครื่องปกตินะครับเครื่องไม่มีปัญหานะ ไม่ไอไม่ควันนะครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับ อ่า สีเงาเงาเลยนะครับสีสวยมากคันนี้สีสดเลยครับสีแดงนะครับใครที่ชอบสีแดงนี่ก็อย่า อย่าพลาดนะครับคันนี้ สุดยอดขนาดนี้หายากนะครับใครที่หาอยู่นะครับอย่าลืมนะครับ สามารถโทรมาได้เนาะ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรศัพท์ของพี่เขาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ สำหรับราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอเป็นคอมเมนต์นะครับ ก็ลองโทรทักมาถามได้ครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกคันนึงก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีมีรออยู่อีกคันนึงนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้เนาะเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเพราะว่าผมจะมีคลิปลงทุกวันนะครับรถสวยๆแบบนี้หายากนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ โอเคงั้นวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวผมไปถ่ายคันอื่นก่อนเนาะสวัสดีครับ